ใหม่ดาวิกา สุดดีใจทำสำเร็จเรียนจบปริญญาโทได้เป็นมหาบัณฑิต ทั้งสวยทั้งเก่งสำหรับนางเอกสาวคนสวยใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ก่อนหน้านี้ได้เรียนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรังสิตและรับปริญญาไปเมื่อปี 2561 ที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็ซุ่มเรียนต่อปริญญาโททันที และล่าสุดสาวใหม่ดาวิกาก็ทำสำเร็จอีกขั้น ด้วยการคว้าปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชานิเทศศาสตร์ ตอนนี้กลายเป็นมหาบัณฑิตป้ายแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยวันที่ 25 มิถุนายน 64 นางเอกสาวได้โพสต์ภาพตัวเองลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า ดาวิเป็นมหาบัณฑิตแล้วนะ งานนี้มีคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกับใหม่ดาวิกามากมาย ทางทีมงาน NineNews ก็ขอแสดงความยินดีกับมหาบัณฑิตคนสวยด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ